สวัสดีจ้า พ้อกันคือเก่าก็ตอนบ่ายเด้อจ้า สำบายดีพี่น้อง ฮัลโหล 大家好 ก็จะมาทักทายเป็นภาษากวางตุ้งนะคะ มาเด้อจ้ะ กบน้อยอยู่ฮ่องกงเด้อจ้า ไม่ได้อยู่เมืองไทย อยู่ฮ่องกงจ้า ก็จะพูดภาษากวางตุ้งมั่งนะคะ ทักทายกับคนฮ่องกงจ้ะ <coughs> วันนี้ก็มากินคือเก่าจ้ะพี่น้อง ขนมจีนอัน ขนมจีน แกงเขียวหวาน จานใหญ่เบ้อเร่อเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> กินหมดไหมเนาะ โอ้ยลืมมาน้ำมา แกงน้ำยา อันไม่ใช่น้ำยา แกงขนมไอแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานใส่ไก่ใส่ แกงเขียวหวานนี่นะ ใส่ลูกชิ้นจ้ะ วันนี้เป็นวันหยุด อ่า ลูกสาวก็จะหยุดก็จะทำให้ลูกสาวกินนะคะ อืมแซ่บ โอ้ย วันนี้อากาศร้อน อากาศร้อน 今日好鬼熱啊！有時又落雨，有時又好鬼熱，好猛太陽，啲人都會病啦。อากาศไม่ค่อยจะดีพี่น้องอากาศ บางทีฝนตกก็ฝนตกสามสี่วันติดกัน ถ้ามันจะมีแดดมันก็มีแดดสามสี่วันติดกัน มันทำให้ไม่สบาย อ่าน เป็นไข้หวัด วันนี้ฉันก็รู้สึกไม่ค่อยสบายเหมือนกัน 今日唔舒服啊！今日今日唔舒服，今日暈陀陀啊！今日瞓醒覺做家務咧就暈陀陀，就冇晒氣力啊！今日唔知做咩嘢。
開冷氣多一陣先。แอร์ไม่พอหรือไงไม่รู้ ฉันรู้สึกมึนๆ เพิ่งเปิดแอร์เพราะว่านอน ตะกี้ไปนอนพักผ่อนที่เตียง รู้ไม่ไม่ไม่ได้เปิดแอร์ด้วย ร้อน หายใจไม่ค่อยจะออก เนี่ยก็เหนื่อยกันแล้วเนี่ยเนี่ย อย่ากุยละอย่าเสกเยอย่ากุยละ เดี๋ยวกินยากระเพาะอ่อนแป๊บหนึ่ง รู้สึกท้องท้องไส้ไม่ค่อยจะดี今日唔舒服啊，食藥先，食咗藥先食嘢，กินยาก่อน กินยาก่อนแล้วค่อยกิน今日我又唔舒服啊！今日。เมื่อเช้าฉันตื่นแต่เช้ามา ฉันไปทำงานบ้าน ก็ทำงานบ้านไม่ได้เปิดแอร์ไง ไปทำงานบ้าน ตอนนี้ฉันก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยตั้งแต่เช้า ทำงานเสร็จเหงื่อแตกเหงื่อแตน ฉันก็รีบไปทำกับข้าวให้ลูกกินอีก ทีนี้เสร็จ รู้สึกไม่ค่อยสบายเลยไปพักผ่อนที่เตียง เออ รู้สึกมันวิงเวียนศีรษะ มันเมื่อยเพลีย มันไม่มีแรง ก็เลยไปพักผ่อน ก็เลยไปพักผ่อนนอนเล่น แล้วก็ไปเย็บเสื้อให้ลูก เย็บเสื้อให้ลูกมั่ง ก็มาเสื้อขาด ลูกสาวกระโปรงขาด ก็ไปเย็บเออก็ไปเย็บกระโปรงให้ลูก รู้สึกวินเวียนหัว รู้สึกไม่สบาย ก็เลยเนี่ย ก็เลยมากินเนี่ยวันนี้กินช้าหน่อย วันนี้กินบ่ายสองโมงครึ่ง บ่ายสองโมงครึ่งเพิ่งจะกินข้าวมาเช้าไม่ได้กินอะไรเลยมาเช้า Hello everybody. Today I have green curry chicken with the rice noodles. ค่อยๆกิน วันนี้ไม่สบายวันนี้ ไม่สบายก็มาถ่ายคลิปก็มาทำคลิป <laughs> ไม่งั้นฉันไม่ได้ทำคลิปเราวันเนี้ย เมื่อเช้าทำกับข้าวไปแล้วเมื่อเช้า ไม่ทำคลิปก็จะกระไรอยู่ เออ มาทำคลิปซะเลย พอไหวนะพอไหว หิวด้วยแหละ อาการชักไม่ค่อยดี กินให้มีแรงซะก่อน ดูว่ายังไงต่อ 食俾佢有力先睇下點。一陣要食完就去唞下唞一唞下先。哇，好暈啊！
做嘢冇開冷氣啊，跟住就唔舒服噶啦。熱辣辣，朝頭早好熱噶，ตื่นเช้าขึ้นมาอากาศร้อนร้อน เปิดแอร์ก็เอาไม่อยู่นะ วันนี้ที่จริงว่าจะไปตลาดไปซื้อมะละกอมาตำส้มตำกิน ไปไปมามาไม่ลงแล้วฉันไม่ค่อยสบาย ว่าจะกินมะละกอ ไม่มีแรงลงไปน่ะ 今日冇晒氣力啊！今日唔舒服，又早起身呢。นอนก็นอนน้อย นอนห้าชั่วโมง โอ้ย ฉันไม่รู้เป็นอะไรนักหนาเนี่ย ถ้ามันนอนได้นะ มันจะไม่เป็นไร มันนอนไม่ได้พี่น้อง ฉันเป็นวัยทอง มันนอนนานไม่ได้ มันต้องตื่น ตื่นแล้วก็ตื่นเลย เนี่ย มาทำให้ร่างกายไม่ค่อยจะดีแน่นอน ฉันวันฉันนอนไม่พอนะเนี่ย ไม่ง่วงไม่อะไร เดี๋ยวกินเสร็จจะไปพักผ่อนสักหน่อยหนึ่งก่อนไม่มีอะไรทำแล้ว ถ้าว่าอยากจะกินมะละกอตำมะละกอประเดี๋ยว ไปพักผ่อนก่อน มีแรงลงไปซื้อก็จะไปซื้อ ไม่มีแรงก็แล้วไป อาทิตย์นี้ลูกสาวกับพ่อเขาได้หยุดพร้อมกัน แต่ว่าลูกสาวฉันก็ไม่ว่างประเดี๋ยวจะออกไปข้างนอก ลูกสาวฉันวันเกิด เขาจะไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงเขา ส่วนสามีฉันไม่อยู่บ้านสามีฉันไปบ้านแม่ย่าไปบ้านแม่เขา ไปเยี่ยมแม่เขาแม่เขาไม่เป็นอะไรหรอก ไปอาทิตย์หนึ่งอ่าสักเว้นสักอาทิตย์หนึ่งก็ไปเยี่ยมแม่เขา ไปเล่นไพ่ ไปเล่นไพ่นกกระจอกกับแม่เขา ไปเที่ยวหาแม่เขากลัวแม่เขาเบื่อแม่เขาอยู่กับอ่าคน จ้างคนดูแลนะจ้างคนคนอินโดนีเซียดูแล เช่าบ้านให้อยู่ต่างหากนะ ปกติแล้วเขาจะอยู่กับพี่ชายคนที่สามแต่ทีนี้บ้านช่องมันเล็ก หลานสองคนเออ ไม่มีที่จะนอนมีแค่สองห้องนอนอยู่กันนะห้าคน ที่ไม่พอไม่ยากก็แก่ตัวแล้วไม่มีใครดูแล ทีนี้ก็เลยไปไปเช่าบ้านให้อยู่ต่างหาก หาคนหาคนใช้ จ้างคนใช้จ้างคนให้มาดูแลทำความสะอาดบ้านหุงหาข้าวปลาให้กิน เอาไว้คอยปฏิบัติดูแลแก เออเพราะว่าลูกหลานไม่มีใครว่างเลย อยู่ก็ไกล ลูกหลานก็ไม่ว่างมีแต่คนทำงานนะใครจะไปดูแลอะไรใช่ไหมล่ะ ก็ทีนี้ก็ต้องจ้างคนไปดูแลชาวบ้านเราอยู่ต่างหาก เออ นี่พอถึงนั่นก็ต้องไปเยี่ยมแก แกแก่แล้ว ปีนี้อายุแปดสิบแปด จะแก่แล้วแต่ก็ยังแข็งแรงดีนะก็เล่นพงเล่นไพ่ <laughs> ยังเล่นไพ่ดีนะยังหัวสมองยังดีนะ หัวสมองดีเออหัวสมองไวในการเล่นไพ่เนี่ย เออ แกเล่นไพ่เก่ง แกอยากให้ฉันไปหาแก แต่ฉันไม่อยากจะไปเพราะว่านั่งรถนั่งเรือไม่ค่อยจะได้ ฉันเมารถเมาเรือแล้วมันไกลด้วยไปทั้งสองชั่วโมง สองชั่วโมงกว่าจะไปถึงอ่ะกว่าจะเห็นกันน่ะฉันเหนื่อยฉันฉันไปไม่ไหวฉันก็เลยไม่ค่อยได้ไปเอานานๆทีฉันถึงจะไปก็แล้วกันฉันบอกแก แกโทรศัพท์มาก็อยากให้ฉันไปเล่นไพ่ด้วยไง ฉันบอกฉันฉันไม่ไปเราเอาไว้ให้ฉัน แบบร่างกายดีๆก่อนเอาไว้ให้ฉันร่างกายดีๆก่อนเวลาฉันจะเดินทางฉันฉันต้องงดอาหารสักสองวัน ฉันลดอาหารสองวันฉันกินอาหารแบบว่า พยายามไม่กินอิ่มไงสักสองวันถ้าฉันจะเดินทางอะนะเวลาจะจะไปไหนไกลๆอ่ะนะฉันต้องมาลดอาหาร จะกินไม่อิ่มนะสองสองวันเนี่ยกินไม่อิ่มกินนิดเดียวกินนิดเดียวจะกินสองมื้อกินนิดเดียวจะกินกินไอ้พวกที่ว่าอาหารเบาๆไง ว่าท้องไส้ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เออวันนี้สำหรับใครที่วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกันนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงคอยร่ำร่ำรวยรวย ชีวิตขอให้มีแต่ความสุขนะคะ เลลาเป็นกอกำยาสร้างยาจุกเลสร้างยาไฟหล่อละฮะสั้นไทยกี่น้องละเยิงเยิงโฮแก่อาจีกันเยียวหอยซับซ้ำมาตายกะโอ้ละจอยกินนะไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า